ป่าไม้พร้อมเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องระดมกำลังกว่า สามร้อย นาย เข้ารื้อถอน ห้า รีสอร์ทที่ม่อนแจ่ม ชาวบ้านลุกฮือ นั่งขวางถนน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจจากสภ.แม่ริม และชุดควบคุมฝูงชน รวมกว่า สามร้อย นาย ร่วมประชุมเพื่อเตรียมเข้ารื้อถอน บ้านพักและรีสอร์ท ทั้งหมด ห้า แห่ง บนพื้นที่ม่อนแจ่ม ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยในส่วนของการดำเนินการครั้งนี้ประกอบด้วย หลังสวนโฮมสเตย์ ม่อนดาวเรือง ม่อนดูดาว ม่อนแสงระวี และแสงเหนือแคมปิ้ง ซึ่งทั้งหมดถูกตรวจสอบและมีหลักฐานชัดเจน ว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ เนื่องจากมีการใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์ และมีการเปลี่ยนมือให้กับนายทุน หรือนอมินีเข้ามาประกอบกิจการแทน และยังมีการตรวจสอบที่พักรีสอร์ทบริเวณดอยม่อนแจ่ม พบว่าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่ง มีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบกิจการโรงแรม และพรบควบคุมอาคาร จำนวน แปดสิบหก แห่ง ซึ่งในส่วนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาของศาล และมีบางแห่งศาลพิพากษาความผิดแล้ว และมีรายงานว่าในวันนี้ได้มีกลุ่มของชาวบ้านจำนวนหลายร้อยคน รวมตัวถือป้ายนั่งขวางทางเข้าออกรีสอร์ท ซึ่งอยู่ในข่ายที่จะต้องถูกรื้อถอน ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนกำลังเข้ารื้อถอนตามที่แผนวางไว้ และสถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่
เราคัดแยกประเภทแล้วนะครับว่าหนึ่งม่อนไหนที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายอะนะแต่ว่าไอ้สามสิบหกรายที่เราถูกดำเนินคดีเนี่ยก็คือเราได้พิสูจน์ทราบแล้วว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือนะครับมีขายมีเป็นนอมินีนะครับนายทุนเนี่ยต่างชาติเนี่ยครับบางทีก็มีการบุกรุกขยายเพิ่มเติมนะครับคือเราแบ่งแยกออกมาแล้วเป็นสามสิบหกรายซึ่งขณะนี้เรากระบวนการก็อยู่ในชั้นศาลแล้วขณะนี้ศาลเองก็ได้พิพากษามาบ้างแล้วนะครับสี่สี่รายแล้วนะครับพิพากษามาก็คือมีการจำคุก ผู้ต้องหาบางม่อนไปแล้วนะครับและสำหรับวันนี้ที่เรามาจะดำเนินการรื้อถอนนะครับคือเป็นการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรา ยี่สิบห้า ของกรมป่าไม้นะครับ ทั้งห้าม่อนนะครับ
อันนี้ทางศาลได้นั่นแล้วใช่ไหมครับได้พิจารณาแล้วว่าผิด
ศาล ไอ้
ให้รื้อถอนตามอำนาจ
ไอ้ที่รายที่รายที่มันซื้ออ่ารายที่เราจะเข้ารื้อวันนี้นะครับยังยังอยู่ในกระบวนการของศาลอาญาอยู่นะครับอ่าครับแต่ว่า
อืม
อ่าเราก็ใช้มาตรา ยี่สิบห้า บังคับใช้ที่ผ่านมาเราก็บังคับใช้มาแล้ว
ครับ
นะครับเราก็รื้อถอนมาแล้วจนตอนนี้คือที่รื้อถอนมาแล้วสิบรายแล้วนะครับที่ทั้งบังคับรื้อถอนและก็ที่เขาสมัครใจรื้อถอนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืมแต่วันนี้รื้ออีกห้า
วันนี้กะว่าจะรื้อห้าม่อนเลย
ครับ
ครับ
แล้วที่ทางเห็นมีชาวบ้านยืนกันคัดค้านกันอะไรเนี่ยเราเป็นผลมีผลต่อการรื้อวันนี้ไหม
ก็ก็ก็ดูว่าถ้าชาวบ้านมีการประท้วงหรือขัดขวางก็ต้องดูเหตุผลก่อนเขาก่อนเราก็ต้องชี้แจงเขานะครับ
ครับ
ว่าที่เรามาวันนี้เราไม่ได้มารังแกบ้านที่อยู่อาศัยเขานะครับเรามาดูที่ว่า ผู้กระทำความผิดอยู่นะครับ
ถ้าเกิดมันมีความรุนแรงอะไรเงี้ยมันมันจะมีความรุนแรงอะไรไหมครับตอนนี้
ก็ต้องประเมินสถานการณ์ไปก่อนนะครับ
ครับ
ข่ายสิ่งแวดล้อมม้งสิบสองหมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่า
อืม
เราเห็นแล้วว่าความเป็นธรรมเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นกับพี่น้องของเรานะครับในเครือข่ายของเราเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืม ก็อยากจะให้เจ้าที่ยุติก่อน
ได้ให้เจ้าที่ยุติก่อนจนกว่าเรื่องราวจะสิ้นสุดในกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
อือฮึ ครับ
และใช้กระบวนการอื่นที่ไม่ยุติธรรมหรือว่าไม่เป็นธรรมให้กับ พี่น้องหรือในเครือข่ายของเรานะครับเราก็อยากจะ ให้ความเป็นธรรมให้กับพวกเราด้วย
อือฮึ โอเค
ผลกระทบมันมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ผลกระทบก็คือการสร้างคือขวัญและกำลังใจในการใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ มีความตื่นตระหนกนะครับแล้วก็ถือว่าเสียอะไรไม่ใช่ถ้าเสียสุขภาพจิตเนี่ยมันเสียทุกอย่างนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ พวกเราตระหนักว่าเราก็ดูอยู่กับผืนป่านี้ด้วยข้อจำกัดที่มากมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่ เราถูก บีบบังคับอีกหลายๆเรื่องเนี่ยทำให้ข้อจำกัดเราเพิ่มมากขึ้นนะฮะทั้งๆที่เราอยู่ในข้อจำกัดในเรื่องของป่าในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของพื้นที่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้เราก็มีข้อจำกัดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังมีข้อจำกัดเพิ่มให้กับพวกเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยใน คำขวัญของประเทศก็คือประชาชนมั่งคั่งนะครับประเทศมั่นคง ถ้าหากประชาชนของเรามั่งคั่งแล้ว ความมั่นคงของประเทศก็เกิดขึ้นนะครับแต่ทุกวันนี้ถ้าหากเกิดความระส่ำระสายแบบนี้ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างปกติสุขนะครับ
ครับ จริง ๆ แล้วมัน มันคิดว่า ชาวบ้านคิดว่า มันน่าจะมีทางออกยังไงบ้างครับ ในการที่แบบว่ามันจะอยู่ร่วมกันได้แบบเนี้ยครับ
ทุกอย่างต้องคุยกันในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับและทุกอย่างต้องคุยกันผมคิดว่าทุกอย่างนะต้องอยู่ในสภาวะที่ความเหมาะสมสำหรับทุกทุกฝ่ายยอมรับได้นะครับมันก็จะเป็นทางออกที่ดีนะครับแต่ถ้าหากไม่มีหันหน้ามาคุยกันในมิติของความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะใช้ข้อกฎหมายหรือใช้กระบวนการอื่นๆที่ไม่ใช่มิติของความเข้าใจนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่
ครับ อะฮะ
ไม่เป็นความเป็นธรรมทั้งฝ่ายลาวและทั้งฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับฝ่ายหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับอยากจะให้ทั้งหน่วยงานได้รับความชอบธรรมทั้งประชาชนหรือว่าทั้งชาวบ้านก็ได้รับความชอบธรรมด้วยครับ
ที่ว่ามีแจ้งหนังสือไปแล้วมีการเซ็นตอบรับกลับมาแล้วเนี่ย
ก็เท่าที่รับทราบมานั่นคือเป็นเป็นของชาวบ้านนะครับยังไม่ใช่เป็นของนายทุนนะครับ
อืม
แต่แต่มีการเซ็นตอบรับกลับมาแล้วในเรื่องของการที่จะเข้าไปไปรื้อถอนตรงนี้หรือเปล่าคะ
ก็ในส่วนอื่นนี่ผมยังไม่ได้ทราบทราบข้อมูลชเชิงเชิงลึกนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามาในนามของเครือข่าย สิบสอง หมู่บ้านที่เราเห็นความจำเป็นของพี่น้องเครือข่ายของเราที่จะต้องได้รับความชอบธรรมและก็ความเป็นธรรมครับ
อืม
อืม
หมายถึงว่าจุดกึ่งกลางหรือจุดนัดพบตรงเนี้ยที่เราพอใจตรงเนี้ย
ที่พอใจคือต้องคุยกันก่อนครับว่าการจะกระทำอะไรใดๆส่วนใดส่วนหนึ่งนะในสิ่งที่ทำให้กับ พี่น้องนะครับในเครือข่ายเนี่ยเราควรจะได้รับคำชัดเจนนะความชัดเจนนะไม่ว่าเป็นข้อกฎหมายในความชัดเจนสิ้นสุดของกระบวนการข้อกฎหมายหรือว่ากระบวนการของการ ทำความเข้าใจที่เหมาะสมแล้วนะครับเราถึงจะสามารถยอมรับกันได้ครับ
โอเค
ก็แสดงว่าขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้
ยังไม่ไม่มีความชัดเจนให้กับพี่น้องของเราครับ
ทำไมเราถึงคัดค้านตรงนี้ล่ะ
วันนี้ที่ชาวบ้านมาเนาะผมก็เป็นประชาชนม่อนแจ่มคนหนึ่งนะวันที่เรามารวมตัวกันหน้าโครงการหลวงตรงเนี้ยคือก็ทราบกันดีว่าเจ้าหน้าที่จะขึ้นมาทำการรื้อถอนบ้านพักหรือว่าเป็น รีสอร์ทของพวกเราเนาะ เรามาตรงเนี้ยเรามาแค่จะมาแสดงสัญลักษณ์ว่า เราอ่ะเดือดร้อนจริงเรามีลูกเล็กเด็กแดงเรามี สามีเรามีภรรยาเราอยู่ตรงเนี้ยเราเดือดร้อนจริง เพราะฉะนั้นอ่ะก่อนที่พวกคุณจะเข้ามาทำการรื้อถอน ที่ทำมาหากินของพวกเราขอให้พวกคุณเห็นใจเนาะแล้วก็ มองมองดูพวกเราก่อนว่าพวกเราเป็น ชาวบ้านจริงๆพวกเราเดือดร้อนจริงๆ
อืม
ก็ขอให้พวกคุณนะกลับไป คิดทบทวนนะฮะกับกระบวนการที่พวกคุณกำลังกลั่นแกล้งหรือว่ารังแกชาวบ้านบนดอยม่อนแจ่ม
อืม
ครับผม
อันนี้เรายืนยืนยันว่าเราอยู่อย่างถูกต้องนะฮะ
ยืนยันครับว่าอยู่อย่างถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นใบหางว่าว
อืม
ที่เราได้รับจากพ่อแม่เรานะคะ
อืม
ว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของพ่อแม่เรา
อืม
อยู่ตามมติครมสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืม การที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่า มารังแก
ใช่
ก็อยากให้ทุกท่านไปไปดูนะฮะว่าจริงๆตัวมติ สี่สองอะครับพวกคุณไปดูได้ครับว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะข้างในเขาก็บอกแล้วฮะไม่ไม่ให้จับไม่ให้แจ้งความไม่ให้จับกุมรอดำเนินการพิสูจน์สิทธิ์ให้มันแล้วเสร็จนะฮะแล้วพวกคุณค่อยมาแต่เนี้ยพวกคุณไม่ได้ทำอะไรเลยฮะแล้วก็เข้ามาจะมาจับพวกเราจะมาทุบบ้านพวกเราฮะ ซึ่งความเป็นจริงอ่ะก็อยากให้มันออกไปสู่ สังคมให้เขาได้รับรู้ฮะ ว่าที่เขาเข้ามาไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาเข้ามาเนี่ยมารังแกเรา มาเลือกปฏิบัติกับเราครับผม
ข่ายสิ่งแวดล้อมมงสิบสองหมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่นะครับต้อง ขอนำขอ <coughs> ยื่นหนังสือนะครับกับท่านหัวหน้านะครับท่านผอนะครับว่าการดำเนินการรื้อถอนต่างๆเนี่ยครับผมอยากจะให้ท่าน พิจารณานะครับและก็ทำให้มันแล้วเสร็จในกระบวนการของ ข้อกฎหมายสิ้นสุดก่อนหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ พี่น้องของเรานะครับได้รับความเป็นธรรมและก็ชอบธรรมที่สุดนะครับ ก็อยากจะฝากหนังสือนี้นะครับผ่านท่านผอสัมพันธ์นะไปให้กับท่านผอกมลนะจริงหนังสือกมลเนาะ
ครับ ครับ
ถือว่าท่านช่วยพิจารณากรรมถ้าวันนี้เนาะหรือว่าวันไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าหยุดยับยั้งได้วันนี้ก็ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับว่า หมู่เฮาก็ได้รับความเดือดร้อนแต่ที่จริงสิบสองเครือข่ายหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านที่ดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะฮะดูแลของสิ่งแวดล้อมต่างๆถือว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับในส่วนของการช่วยเหลือนะทางการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ผู้ผมก็คิดว่าถ้าในกระบวนการสิ้นสุดแล้วนะครับว่ากระบวนการนี้ไปแล้วเพื่อคงจะทำให้เพิ่นน้อยยัง ติดอกติดใจอยู่นะครับก็จะขอฝากหนังสือนะครับและก็ขอท่านช่วย พิจารณานะครับณวันนี้ตัวเองนะครับ
ได้ครับ
ประกาศมาตั้งหลายครั้ง เนาะประกาศรอบหนึ่งรอบที่สองนะครับ ว่าให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดมีเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็ให้มาโต้แย้งได้ ซึ่งบางท่านบางรายก็โต้แย้ง นะครับ บางรายก็บ่ได้โต้แย้ง แต่บางรายโต้แย้ง เราก็ได้ตอบไปแล้วว่าเหตุผลที่ที่โต้โต้แย้งมานะมันก็บ่ได้ บ่เป็นเหตุผลที่เพียงพอ ซึ่งในวันนี้เราก็ ในส่วนของคณะเจ้าที่วันนี้ก็คือก็มาทำตามหน้าที่นะครับ เพราะว่ามาตามหน้าที่ก็คือกระบวนการของเราเนี่ย ก็คือ ครบหมดละที่เราจะรื้อถอน ซึ่งจริงๆพี่น้องชาวบ้านเนี่ยรื้อถอนเองก็ได้นะ นะครับ ซึ่งเราก็บอกว่าคือแบบแบบบ่ห้าม ถ้าใครรายไหนรื้อถอนไปก็รื้อถอนก็ได้แต่ แต่ถ้าบ่รื้อถอนเราก็จะต้องมารื้อถอน เนาะก็คือในส่วนของเราเราก็ทำตามหน้าที่ของเราว่า เมื่อเมื่อครบเมื่อครบกระบวนการประกาศให้พี่น้อง ชาวบ้านรายไหนที่บ่มีหลักฐานให้มารื้อถอน แต่เมื่อพี่น้องชาวบ้านมาทำ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำทำตามหน้าที่ นะครับ เบื้องต้นก็ต้องขอชี้แจงเก้าอี้ก่อนแล้วก็
ครับ
เนาะ
ผมขอเสริมท่านประธานนิดหนึ่งนะครับว่า เราต้องแยกออกเป็นสองสองเคสนะครับหนึ่งก็คือในกระบวนการเนี่ยกระบวนการมันมีอยู่สองทางนะครับหนึ่งก็คือทางอาญานะครับทางอาญาก็คือเรื่องของคำพิพากษาศาลนะครับแต่ทางนี้อีกทางหนึ่งก็คือเป็นทางของพรบป่าไม้นะครับคือเราจะเดินควบคู่กันไปสองทางนะครับกระบวนการสองทางเนี่ยคือ ส่วนไหนไปเสร็จก่อนก็สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ส่วนที่รอศาลมาสมมติส่วนของคำพิพากษาศาลถ้ากระบวนการทางอาญาไปทางนั้นก็ทางนั้นเลยนะครับ ถ้าสมมติในกระบวนการทางศาลปกครองเนี่ยครับของเราใช้มาตรายี่สิบห้านะครับในดำเนินการรื้อถอนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเจ้าของม่อนหรืออะไรนะครับที่จิตใจที่จะฟ้องร้องนะครับเราก็ยินยอมนะครับ คือไปสามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายทั้งหมดนะครับแต่กระบวนการของกรมป่าไม้เนี่ยมาตรายี่สิบห้าเนี่ยเราประกาศลงไปครบหมดแล้วนะครับ คือคือแจ้งให้ครบหมดแล้ว และก็บอกแม้กระทั่งที่ว่าถ้าหาก เจ้าของม่อนเนี่ยครับ ดำเนินการรื้อถอนเองนะครับ รื้อถอนเองเนี่ยก็ จะไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเรามารื้อถอนเองวันนี้เนี่ยคุณต้องโดนเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะโดนคำสั่ง ขัดคำสั่งด้วยนะครับเราเราไอ้นี่เราแจ้งให้เขาทราบหมดแล้วนะครับทุกกระบวนการเราปิดประกาศให้เจ้าของด้วยทราบหมดแล้วนะครับ
ไม้ก็ทำไปนะครับส่วนของศาลก็ทำไป แต่ผมในความคิดเห็นผมว่า ป่าไม้รอหน่อยได้ไหมให้กระบวนการศาลพร้อมแล้วก็วันไหนที่ถ้าศาลบอกว่าโอเคนั้นป่าไม้มาดำเนินการได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางที่เป็นประโยชน์ทั้งทางป่าไม้ทั้งศาลและทั้งชาวบ้านด้วยนะครับผมคิดว่า ไอ้ช่วงที่รอศาลเนี่ยขอป่าไม้ก็ชะลอไปก่อนนะครับว่าแล้วถ้าถ้าเดินคู่กันได้เนี่ยอยากให้คู่กับศาลก็ดีนะครับวันไหนที่ศาลบอกว่าเออผิดแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ตามมาตรการของศาลเนี่ยวันนั้นป่าไม้ดำเนินการได้ผมคิดว่าชาวบ้านเขาคงไม่ปฏิเสธคำสั่งศาลหรือว่าอะไรนะครับแต่ในในส่วนของป่าไม้ถ้าชะลอที่ศาลทำงานด้วย นะครับก็อยากจะฝากท่านผอ.ด้วยพิจารณาเรื่องนี้ว่า
ได้
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทำแบบนี้นะครับเผื่อว่า ลดนะครับเรียกว่าลดลดลดทุกอย่างให้มันมันอยู่ในทิศทางที่
ที่ดีขึ้น
ทุกที่ดีด้วยนะครับทุกคนเข้าเข้าสู่ช่องที่เหมาะสมแล้วก็หากพวกผมมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยากได้รับคำแนะนำจากทางป่าไม้ทางศาลหรือทางอะไรที่พวกเราจะไปไปแก้ไขปรับปรับเติมตรงไหนเนี่ยเราก็ยินดีที่มาปรับมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องของเราได้เข้าใจนะฮะว่ากระบวนการต่างๆได้ถูกตั้งแบบไหนแต่ว่าทางป่าไม้เขาก็ได้เข้าใจพวกเราด้วยอะไร อยากให้เดินคู่กันแต่ว่าอยากให้รอศาลหน่อย มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้ ให้ทุกฝ่ายนะฮะเกิดภาพกับผลกระทบ
ไม่เป็นไรช่วงช่วงที่เรารอความชัดเจนก่อนนะครับ คือพอปกตินี่คือทั้ง ร้อยยี่สิบสอง รายหรือที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยจริงๆเราแยกแยะมาเป็นยังไงบ้างครับ
คือคือคือผมผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเดิมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราสำรวจไว้นะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนี่แต่ไอ้สามสิบหกรายที่เราถูกดำเนินคดีนะครับเราดำเนินคดีแค่เพียงสามสิบหกรายเพราะเราแยกแล้วนะครับ
อ่า อันนี้คือคดี นี่คดีป่าไม้
ครับคดีคดีป่าไม้แล้วก็นะครับเราแยกออกมาแล้วว่าสามสิบหกรายเนี่ยคือคุณไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ
อืม บุกรุก อ่า
มีการขยายพื้นที่เพิ่มนะครับมีการซื้อขายเปลี่ยนมือ
อืม
มีนายทุนนะครับ
อืม
ต่างชาติโดยถือครองเป็นนอมินีก็มีครับที่สามสิบหกรายนะครับผม
ครับ
ผมเน้นย้ำตรงนี้นะครับว่า คือเราแยกแยะออกมาแล้วว่าสามสิบหกรายเนี่ยคือเราพิสูจน์แม้กระทั่งทายาทบางทีนะครับ
อืม
ว่าเป็นทายาทตามกันหรือไม่
คือมันชัดเจนแล้วว่าเนี่ย
นะครับใน ชุดทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วสามสิบหกรายนี้นะครับ
อ่าฮะ
ก็ ครับ
ยังไงคุณต้องรื้อ
ยังไงก็คือสามสิบหกรายนี้ต้องโดนดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เองศาลก็ได้พิพากษา สี่คดีแล้วนะครับก็คือคนที่ต่อสู้หรืออะไรนี้รู้สึกมีการ
อืม
สั่งจำคุกมาแล้วนะครับ
อ่าฮะ ครับ
นะครับ รู้สึกม่อนแสนสิริจันทราแล้วก็
แล้ว
เนี่ย
คือเราเราได้ให้
เบสแลนด์นะครับตอนปัจจุบันก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ
ครับ เราได้ให้โอกาสชี้แจงอะไรทุกอย่างหมดเรียบร้อยตามกระบวนการ
เราได้ให้โอกาสครบตามกระบวนการแล้วนะครับ ของตาม มาตรา ยี่สิบห้า ของกรมป่าไม้นะครับ
ครับ
คือให้เขาแจ้งสิทธิ์อะไรทุกอย่าง แจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ครับ
ตั้งแต่ปี หกสาม มาแล้วนะครับ หกสาม
อืม
หกสี่ มาแล้วนะครับ
ครับ
เราแจ้งแจ้งเตือนเขาหมดแล้วนะครับ
ทั้ง ร้อยยี่สิบสอง ราย และส่วนที่ไม่ได้โดนคดีป่าไม้ก็จะเป็นคดีควบคุมอาคาร
ส่วนที่ที่ที่ แปดสิบหก รายนะครับที่ไม่ได้ดำเนินคดีพรบป่าไม้นะครับ
ครับ
ก็คือ เขาจะ อาจจะพรบควบคุมอาคารนะครับ แล้วก็พรบโรงแรมที่เกี่ยวข้องนะครับ
อะฮะ
เพราะว่านี่คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อ่อนไหวนะครับ อยู่ในต้นน้ำชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
คือยังไงต้องควบคุม
อืม
นะครับ
ยังไงต้องดำเนินการ
ครับ
โดยเฉพาะ สามสิบหก รายที่เราถือว่ามัน มันผิดพรบป่าไม้
สามสิบหกรายนี่คือเมื่อเมื่อเราแจ้งความข้อหาพรบป่าไม้ลงไปแล้วเนี่ยพรบที่พรบโรงแรมกับพรบควบคุมอาคารก็ได้แจ้งความดำเนินคดีตามไปด้วยแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งศาลก็ได้พิพากษาตามพรบโรงแรมก็
สี่ราย
รู้สึกว่า พิพากษามาแล้วครับ เช่นกันนะครับ
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศลา ทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน